สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง Easy Teach Channel นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่าคีย์บอร์ดสำหรับ Windows 11 นะครับ เป็น Windows ตัวใหม่นะครับผม การตั้งค่าคีย์บอร์ดตัวหนอนนะครับ ก็คือปุ่มตัวนี้นะครับ ให้มันสลับไทยอังกฤษได้ แล้วก็ add ภาษาไทยนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ตรงไปตรง Control Panel นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ให้เลือกตรงนี้นะครับ ตรง Clock and Region นะครับ แล้วก็ให้เลือกตรง Region นะครับเพื่อนๆ พอมาหน้านี้ก็คือให้เลือกตรง Language นะครับ ตรงนี้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครเพิ่งซื้อโน้ตบุ๊กใหม่หรือซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่นะครับ เราต้องไป add ภาษาไทยมาก่อน คือตรงนี้นะครับ Admin Language Setting นะครับ เราก็ทำการเลือกให้เป็นภาษาไทยให้หมดนะครับเอาใหม่เอาใหม่นี่ครับ เราก็เลือกให้เป็นภาษาไทยแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ เลือกตรงนี้ให้เป็นภาษาไทยนะครับ พอเราเลือกตรงนี้ปุ๊บเป็นภาษาไทยมันจะให้เรา restart เราก็ restart ไปหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อทำการ add คีย์บอร์ดภาษาไทยเข้ามานะครับ แต่ว่าของผมทำการเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราเลือกตรงเมื่อกี้เรียบร้อยนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้ครับ Typing นะครับ แล้วเราก็เลือกตรงเอ่อนี่ครับ Advanced Keyboard Setting นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ให้เลือกตรง Language Bar Option นะครับ แล้วก็เลือกตรง Advanced Key Setting นะครับ ให้ติ๊กตรงนี้นะครับ Press the Shift Key นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ Change Key Sequence นะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นการตั้งค่าปุ่มตัวหนอนนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้ครับ ตัวนี้ที่เป็นสัญลักษณ์ตัวหนอนนะครับ เลือกแค่นี้ก็พอครับ ฝั่งซ้ายนะครับ Switch Input Language เลือกตัวนี้ กดโอเคนะครับ กด Apply นะครับ แล้วเราก็ดูนะครับเนี่ยครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ไทยอังกฤษ ไทยอังกฤษนะครับ มีประมาณนี้ครับ เรียบร้อยครับ วิธีการตั้งค่าคีย์บอร์ดสำหรับ Windows 11 นะครับ ให้เปลี่ยนภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับ โดยใช้ปุ่มตัวหนอนนะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ